คุณรู้ไหมครับว่าคุณคือนักผจญภัยทั่วจักรวาล คุณกำลังผจญภัยไปทั่วจักรวาล และคุณกำลังสร้างประสบการณ์อันยิ่งใหญ่บนโลกนี้ในจักรวาลนี้ แต่น่าเสียดายนะครับในบางครั้งเรากลับหลงลืมตัวตนที่แท้จริงไป วันนี้คลิปนี้สำคัญมาก เราจะมาทำความรู้จักตัวตนให้มากขึ้นครับ เรื่องราวดีๆคุยที่ TheOhm นะครับ ใครอยากเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ ก็ศึกษากันได้ที่นี่นะครับ ส่วนใครอยากจะติดตามก็ติดตามสนับสนุนนะครับ ที่ showcase หรือตะกร้าของผมนะครับ มีผลิตภัณฑ์ให้คุณได้เลือกเพื่อสนับสนุนด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกันสนับสนุนครับขอบคุณฮะ ผมเนี่ยเคยได้รับคำถามแบบนี้บ่อยมาก คุณโอมครับเรามาเกิดทำไม คุณโอมคะในเมื่อเราเป็น จิตวิญญาณในจักรวาลแล้วเรามาทำไม เรามีอะไรหน้าที่อะไรหรือเปล่า วันนี้ผมจะสรุปให้เข้าใจแบบง่ายๆนะครับ โดยผ่านของท่านหนึ่งนะครับ ที่เขาเคยมีโอกาสได้อ่านบันทึกของจักรวาลนะครับที่เราเรียกว่า Akashic Record นั่นเองหรือห้องสมุดของจักรวาลนั่นเองแต่ผมจะสรุปง่ายๆนะ ให้ทุกคนได้พอเข้าใจ แล้วก็ถามว่าเรามาทำไม ตอนที่จักรวาลเกิดขึ้นเนี่ยนะทุกคนจักรวาลเนี่ยก็เรียกว่า ถ้าเราจะใช้คำมาให้ง่ายๆนะครับคือคำว่าพระเจ้า แต่ไม่ใช่พระเจ้าในศาสนานะมันถึงหมายถึงว่าผู้สร้างผู้มีพลังงานและยิ่งใหญ่แบบก่อนตอนที่เกิดจักรวาลขึ้นมากมายเนี่ยนะครับด้วยพลังอำนาจที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนเรื่องการเกิดของพลังงานจักรวาลเอาไว้ว่างๆเรามาคุยกันอีกทีนะครับ พอผู้สร้างเกิดขึ้นหรือพระเจ้าเกิดขึ้นนะครับ สิ่งหนึ่งเลยที่ต้องเกิดขึ้นก็คือการแบ่งจิตของจักรวาล นะครับการแบ่งจิตเพื่ออะไรฮะเพื่อให้ได้สวดเพื่อให้ได้ความรู้นะครับจักรวาลนี้ต้องการที่จะเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในจักรวาลแต่ก็เลยกำหนดให้เกิดขึ้นพลังงานส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นเป็นหมื่นหมื่นล้านล้านเป็นกี่ร้อยล้านก็ไม่รู้นะครับเกิดขึ้นในจักรวาลเราก็เลยเรียกว่าเป็นตัวจิต นะครับซึ่งเป็นตัวเรานี่แหละก็เรียกว่าจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ ซึ่งก็เป็นพลังงาน แล้วให้พลังงานเหล่านี้นะครับออกไปผจญภัยออกไปทั่วจักรวาลไปเก็บข้อมูลนะครับแล้วก็เชื่อมโยงกลับมาที่พระเจ้าหรือเชื่อมโยงกลับมาที่จักรวาลใหญ่นั่นเองนะครับเพราะจักรวาลจะได้รู้ว่าโอ้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างในการเรียนรู้ในแต่ละที่เนี่ยเราก็เสมือนทำหน้าที่ออกไปผจญภัยแล้วก็เก็บเรื่องราวมานะครับเพราะฉะนั้นนี่คือต้นกำเนิดของเราว่าเอ้ยทำไมเราต้องมาทำไมเราต้องไปและเราถูกแบ่งจากไหนเราก็ต้องเราก็ถูกแบ่งจากพระเจ้า ถ้าถามว่าเราคือใครอ่าในทางโลกเนี่ยเรามักจะบอกว่าเฮ้ยสวดอ้อนวอนต่อพระเจ้าไหมเออพระเจ้าอยู่เบื้องบนนะพระเจ้าอยู่บนสวรรค์นะเราก็พยายามตามหาพระเจ้าตลอดเวลาคุณไม่ต้องตามหาพระเจ้า นะพระเจ้านั้นอยู่ในตัวคุณเพราะคุณนั้นเป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้า ทุกคนเข้าใจไหมฮะคุณเป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้าคุณคือพูดง่ายๆนะพระเจ้าคือ creator คุณนั้นเป็น co-creator คือผู้ร่วมสร้างจักรวาลนั่นเองนะครับดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคุณจะต้องเชื่อมต่อกับจักรวาลนะคุณต้องเชื่อมต่อกับพระผู้สร้างทั้งหมดเลยครับดังนั้นคุณก็เลยเป็นนักผจญภัยที่ต้องออกไปผจญภัยแต่การผจญภัยของคุณในช่วงแรกๆเนี่ยนะคุณก็ตื่นเต้นกับการผจญภัยเพราะการผจญภัยครั้งนี้เนี่ยมันมีข้อสำคัญคือคุณต้องลืมอำนาจของคุณชั่วคราว คือคุณต้องลืมว่าคุณคือพระเจ้าชั่วคราวนะครับแล้วตอนที่คุณรู้เลยนะพระเจ้าคือใครพระเจ้าก็คือสิ่งที่อยู่ในตัวคุณคุณคือพระเจ้าคือเป็น co-creator นะครับคุณจะต้องลืมการเป็นพระเจ้าชั่วคราวก่อนก่อนที่คุณเนี่ยจะสร้างประสบการณ์แล้วการสร้างประสบการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันยิ่งใหญ่มากเลยเพราะคุณจะต้องสร้างประสบการณ์ในกายภาพที่มีมวลหนาแน่น ซึ่งมันจะแตกต่างกับการชัดกับการเป็นคุณเพราะคุณเนี่ยเป็นแค่พลังงานเป็นแสงอยู่ในจักรวาลที่ผจญภัยไปทั่วแต่ครั้งนี้คุณต้องใช้มวลหนาแน่นในการเรียนรู้นะครับและครั้งครั้งแรกๆที่คุณมาเรียนรู้นะครับบนโลกนี้บนดาวดวงไหนก็ตามเนี่ยหลายคนก็เรียนรู้ฮะพยายามที่จะใช้จิตของตนเนี่ยเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นเช่นอาจจะไปอยู่ในควอตซ์อยู่ในอัญมณีอยู่ในผืนดินอยู่ในต้นไม้อยู่ในดอกไม้คุณจะสังเกตนะต้นไม้ดอกไม้พวกนี้มันมีพลังงานหมด หินควอตซ์อัญมณีต่างๆก็มีพลังงานทั้งหมดเลยนะครับแรกๆเนี่ยคุณใช้ชีวิตแบบนี้คุณก็คุณก็เชื่อดาวคุณก็สนุกกับการใช้กายภาพใช้มวลหนาแน่นของคุณนะครับแล้วบางครั้งคุณก็ลืมไปว่าเฮ้ย คุณคือจิตวิญญาณนะคุณคุณคือจิตอันบริสุทธิ์นะมันก็เลยก่อกำเนิดการหมุนเวียนเกิดขึ้นก็คือการเกิดใหม่เพราะคุณกำลังยึดติดอยู่กับในกายภาพ มันก็เลยเกิดกระบวนการเกิดใหม่ขึ้นนะครับ ทีนี้พอคุณได้เป็น ในจุติในร่างมนุษย์นะครับสำคัญเลยพอคุณจุติเป็นร่างมนุษย์ในกายภาพนี้นะครับ สิ่งที่คุณลืมแล้วก็คือพันธสัญญา พันธสัญญาว่าคุณคือพระเจ้าชั่วคราวคุณเริ่มลืมคุณเริ่มลืมและคุณเริ่มการเรียนรู้ แต่ทุกๆการเรียนรู้ของคุณนั้นคุณเคยจำได้ไหมครับว่ามันคือการส่งข้อมูลไปให้จักรวาล คุณมีจุดเชื่อมต่อคุณมีเสาอากาศอย่างที่ผมเคยเล่าในหลายคลิปนะคุณมีตัวที่จะส่งอากาศส่งสื่อสารนะเชื่อมโยงกับจักรวาลแต่พอทำไปทำไปเป็นไงฮะคุณเริ่มที่จะหลงลืม หลงลืมว่าคุณคือใครด้วยหลายสิ่งหลายอย่างการหลงไหลในกายภาพการหลงไหลในความเป็นมนุษย์นะครับและมันก็เกิดสิ่งต่างๆที่ความเป็นมนุษย์ของเราทุกคนรู้ดีนะครับมันคืออะไรความวุ่นวายความหมกมุ่นการเรียนรู้โอการต่อสู้อะไรเยอะแยะมากมายกระบวนการเหล่านั้น เลยทำให้คุณเนี่ยตัดขาด จากจุดเชื่อมต่อหรือจุดเชื่อมต่อวิญญาณนั่นเองนะครับกลายเป็นว่าคุณก็หลง นะและคุณก็มั่นใจว่าคุณคือกายภาพ คุณคือตัวตนของคุณ นะครับทุกวันนี้ถามว่าพูดเรื่องจิตวิญญาณมีคนเชื่อกี่คน เอ่อพูดเรื่องพลังงานใครเชื่อกี่คนไม่มีคนเชื่อไม่มีใครเชื่อนะครับเพราะต่อมาเนี่ยพอคุณใช้ชีวิตอยู่บนโลกแบบนี้คุณเริ่มหลงลืมไปหมดละ คุณไม่ได้ส่งข้อมูลให้จักรวาลละนะครับเพราะคุณเนี่ยอ่าหนึ่งคุณหลงลืมสองมันเกิดการควบคุมเกิดขึ้น มนุษย์อยู่บนโลกนี้มนุษย์มีความสามารถมากเพราะมนุษย์เนี่ยไม่ใช่แค่กายภาพเนี่ยมนุษย์เป็นพลังงานส่งพลังงานคือกายภาพและพลังงานและพลังงานของมนุษย์ยังคงทำงานและมีประสิทธิภาพนะครับในการคิดในการคิดในการออกอารมณ์ emotion มันเกิดพลังงานเกิดขึ้นซึ่งก็มีสิ่งที่มองว่ามนุษย์นี้แสนวิเศษเหลือเกิน เขาก็เลยใช้มนุษย์เนี่ยเป็นทาสเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นเป็นต้นมาเราก็เป็นทาสของเขามาตลอดและหาผลประโยชน์จากมนุษย์นั่นเองการหาผลจากผลประโยชน์จากมนุษย์ก็คือมนุษย์เป็นไงมนุษย์มีพลังงาน มนุษย์สามารถสร้างพลังงานได้พลังงานด้านลบพลังงานด้านบวกนะครับเขาก็เลยสามารถที่จะควบคุมมนุษย์ควบคุมเราเนี่ยให้อยู่ในกรอบที่พวกเขาต้องการโดยจุดประสงค์สำคัญของพวกเขาคือให้คุณตัดขาดจากความเป็นพระเจ้าของคุณ ให้คุณหลงลืมไปเลยอย่าไปเชื่อนะ วิญญาณอย่าไปเชื่อดวงจิตอย่าไปเชื่อเรื่องพลังงานคุณถูกสอนมากี่พันปีแล้วครับแต่ว่าคุณอย่าไปเชื่อเรื่องนี้เด็ดขาด เพื่อให้คุณหลงลืมความเป็นตัวตนแล้วคุณก็จะไม่มีสิทธิ์ได้ติดต่อพระเจ้าคุณไม่มีสิทธิ์ติดต่อจักรวาลคุณไม่มีสิทธิ์ได้กลับคืนอย่างแน่นอนแต่ก็โชคดีนะครับบางช่วงบางคราวเราเนี่ยเรายังมีคู่รู้เรายังมีนักปรัชญาเรายังมีศาสดาเรายังมีผู้รู้ที่เป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับครอบครัวของเราอะ กลับมากระตุ้นเรา เฮ้ยอย่าลืมตัวตนนะอย่าลืมความเป็นตัวตนต้องทำอย่างไรพวกเขาก็มาวางไว้พวกคุณแต่พวกเขาก็ไม่สามารถบอกได้ทั้งหมดนะครับอาจจะบอกเป็นในในอาจจะบอกเป็นว่านี่คือเครื่องมืออ่าผมยกตัวอย่างคำว่าธรรมะอะไรก็ได้ธรรมะคืออะไรธรรมะคือเครื่องมือเครื่องมืออะไรเครื่องมือที่จะทำให้เราเนี่ยปลดปล่อยไปจากความเป็นมนุษย์ลืมความเป็นมนุษย์แล้วไปเข้าถึงตัวตนที่แท้จริง มันเป็นกระบวนการ นะมันเป็นกระบวนการวิธีการเท่านั้นนะครับ รุ่นเหล่านั้นเนี่ยเขาพยายามผลักผลักดันเรานะครับแต่ว่านั่นนะครับพอเราถูกควบคุมมากขึ้นมากขึ้นเราก็หลงลืมไป ทุกวันนี้สิบคนมันจะเหลือกี่คนที่เชื่อเรื่องจิตวิญญาณนะครับ แต่นั่นแหละฮะ ก็น่าโชคดีเหมือนกันเพราะว่าอีกไม่นานนี้นะครับการเปิดเผยเรื่องสัมพันธ์มันจะเปิดเผยขึ้นผู้คนจะสนใจมากขึ้นอย่างคุณคนหนึ่งที่คุณนั่งฟังผมเนี่ยเพราะคุณเริ่มที่จะสนใจเรื่องพลังงานคุณเริ่มใจเริ่มสนใจเรื่องจักรวาลเพราะอะไรเพราะมันถึงเวลาที่คุณหรือตัวในของคุณหรือพระเจ้าในตัวคุณของคุณเนี่ยหรือ co-creator เนี่ยเขากำลังพยายามปรับตัวพยายามที่จะเรียนรู้นั่นเองตัวผมก็เหมือนกันนะครับกำลังเรียนรู้ครับพยายามที่จะเข้าใจทำไมต้องเข้าใจเพราะเรารู้แล้วว่าเราไม่ใช่มนุษย์ที่อยู่แค่นี้ ไม่ได้ใช้ชีวิตประจำวันแต่เราคือนักผจญภัยที่ต้องส่งข้อมูลให้จักรวาลและต้องทำให้สำเร็จด้วยและมาคุยกันต่อในคลิปหน้าครับ